มาครับ
ครับฮะ
ตกเช้ามาถึงก็ เขาว่ายาม มาทำอะไรนะ
ครับฮะฮะ
มามาหาผอมานั่นแหละถึงก็
ครับฮะฮะครับ
ยามเขาก็โทรหาครูแต่ว่าเขาเขาดูแลความปลอดภัยครับ
ครับ ฮะฮะ
ถึงก็ครูเขาก็มา
ครับ
ถึงก็ผีพอที่เขา ไม่มีบัตรขนาดนั้นเขาก็เลย คือคือมันเขาเขารับเองครับ
ครับฮะฮะ ครับ เอ่อเขาบอกผมว่าเขาไม่เอาบัตรไปจริง แต่ว่าบัตรมันอยู่ในโทรศัพท์เขาถ่ายไว้ให้ถ่ายไว้ให้เขาเอาโทรศัพท์ให้แล แต่ว่าครูกับกรรมการไม่ยอมแลว่าบัตรเขามันมีใช่ไหมครับ แต่ถึงออกไปก่อนให้เค้นรถออกมา มันก็เอารถออกมาแล้วก็มันก็บอกรปภว่ามันนี่มาขอสัมภาษณ์ ผอ.เกี่ยวกับเรื่องข่าวที่มันเห็นในโซเชียล นะครับนะซึ่งก็รปภก็เลยบอกมัน บอกครู ครูกับพามันมาพบมันพอพบมันมันปรากฏว่าเลยกลายเป็นเรื่องกับพามันไป อบรมอยู่สองชั่วโมง ครับอ่าหลังจากน่าจะอยู่แต่ป้อมนะถ้าผมขาดกันแน่นะเพราะโรงเรียนกับป้อมมันไม่ไกลกัน ครับนะแต่หลังจากนั้นก็ตำรวจก็พาไปส่งโรงพัก พอไปถึงโรงพักก็โรงพักก็บอกว่านี่นักข่าว ครับพอมันทำข่าวเอ่อ ไอ้รถนี่เข้ามืออยู่แถวนั้นบ่อยเลย
อ่าไอ้ที่หลังสุดก็ไอ้ที่ประปา
เออ เออเออเออบ้านโปรบ้านโปรเนี่ยมันเนี้ยได้ครับก็ตำรวจส่งลุงนั้น ครับ ครับแต่มันก็ถือว่ามันมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น คือถ้าว่าทางครูคนที่พบกับมันนั้นไม่อยากให้สัมภาษณ์ก็บอกว่ามันกลับไปใช่ ไม่พร้อมอยากให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับเรื่องก็จบ เออหรือว่าตอนที่มันให้แลบัตรในโทรศัพท์มันก็ควรจะดู แต่เห็นว่ามันให้เบอร์ ให้เบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยครับ ให้กับคณะกรรมการโรงเรียนด้วย ว่าถ้าว่าไม่เชื่อมันเป็นนักข่าวจริงให้โทรมาหาผม เออ ผมอยู่ยะลาพอดีครับ แต่ว่าปรากฏว่าสองชั่วโมงเลยก็ส่งให้ตำรวจ ครับนะถึงมันก็ไปมันก็กลับมาถึงก็ไปแจ้งความ ครับ แจ้งความแล้วถึงผมมัน อยากจะรู้ข้อเท็จจริงว่าเนี่ยว่าผอ.ได้รับทราบเรื่อง
ว่า ผมมันเป็นโรงเรียนนะครับ
อ่าแต่ว่าครูไม่ได้แจ้งให้ผอ.รู้
แต่ว่า ก็คือ
ครับ
ก็ก็ไม่ได้แจ้งนะครับแต่ว่า
ครับ
เพราะว่าคือคือตรงนั้นนั้นมันเป็นการสกรีน
ฮะฮะ
เบื้องต้นนะครับว่าก็คือในในในเขตพื้นที่ตรงนั้นนะครับมันเป็น
ครับครับฮะ ครับฮะ
คือมันเป็นอะไรมันเป็นการที่ว่า
อ่าครับ
ต้องสกรีนมาเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนแบบนั้น
อ่าฮะครับ
เบื้องต้น ถึงก็ ถึงหลายๆอย่างนะครับมันที่ผ่านมามัน
ครับต้องอ่าไม่ใช่ครูขึ้นให้ อ่าครูไปคุยกับตำรวจ ถึงตำรวจก็ขอโทรศัพท์มาแต่ต้องมาคืนให้กับมัน ครับ ไปคุยกันอยู่นะไม่ใช่น้อยๆนะมันพยายามชี้แจงเอาหลักฐานให้แล้วมันคือนักข่าวจริง นะแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของผมให้เบอร์โทรศัพท์ของทางสำนักงานกรุงเทพ ให้กับคณะกรรมการกับครูนี่แหละว่าถ้าคุณไม่เชื่อใจว่าผมไม่ใช่นักข่าวก็โทรเข้ามาน่าจะไปพบกับครูปกครองไหมอะครับ
ไม่
อ๋อ นึกว่าไปพบกับครูที่ว่า กวนผมแดกเลยถึงแกก็เลยไม่พอใจว่าให้นักข่าวนักข่าวก็ไปตามข่าวใช่ไหม ครับ
คือถ้ากินจะยุ่งเลยแหละช่วยช่วยนม <laughs> ช่วย
นั่นคือไงครับผมอยากรู้ข้อเท็จจริงเพื่อได้ได้รู้ว่าโอเคถ้าผมไปนั่งเฝ้าอยู่สองชั่วโมงแล้วมาส่งเราว่ากันว่าแกผิดมันคือ เอ่อว่าลูกน้องผมนี่มันพูดอะไรหยาบคายหรือว่าทำมันคือมั่งแต่แกไม่พอใจมั้ง.